สวัสดีเจ้า จ้าวป้าเจ้า <laughs> วันนี้มาก็เกือบเตี้ยงแล้วเจ้า เอาหลัง 7 ศอก ป๋า 2 เซนลง ตอนนี้อยู่สามแยกฮ่องทราย มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าจ้าวป้าจะได้ก่อเจ้า อ้าว กระโดดเลยเจ้า หมานๆ เจ้า ป๋าสร้อยตั๋วใหญ่เจ้า นี่เจ้า ป๋าสร้อยมน ได้สามตั๋วเจ้า ได้ป๋าแว่น ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ได้ป๋าขาป๊อกกับป๋าขาป๊อกกับป๋าจ้องยำเจ้า โอ้ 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 กระโดดเลยเจ้า โอ้ โอ้ ป๋าสร้อยตั๋วใหญ่เจ้า ป๋าสร้อยมนสองตั๋ว ป๋าสร้อยข้างลายตั๋ว กระโดดออกไปอีกตั๋วนึ่งเจ้า ตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า นี่เจ้า เป๋น 2 ขีดเลยเจ้า ตั๋วใหญ่มาก ติดแล้วเจ้า หมานๆ เจ้า ได้ป๋านิลตั๋วใหญ่สองตั๋วเลยเจ้า นี่เจ้า ป๋านิลตั๋วใหญ่เลยเจ้า สองตั๋ว มากั๋นปูเลยเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายเจ้า โอ๊ย กระโดดไปขึ้นแล้วเจ้า โอ๊ย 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 ปลาตะเพียนตั๋วใหญ่เจ้า สองตั๋วเจ้า นี่เจ้า ปลาตะเพียนตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า มัน แล้วปลาสร้อยข้างลายตั๋วใหญ่เจ้า ไข่เต็มต๊องเลย เจ้า ปลาสร้อยข้างลาย ปลาตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า โอ๊ย ติดแล้วเจ้า ติดแล้วเจ้า ปลาสร้อยมนนึ่งตั๋วเจ้า นี่เจ้า ปลาสร้อยมน นึ่งตั๋วเจ้า ปลาสร้อยมนเจ้า ไข่เต็มต๊องเลยเจ้า นี่เจ้า มีไข่ตวย โอ๊ย โอ๊ย ปลานิลหลวงเจ้า โอ๊ย หลวงขนาดเจ้า ตั๋วเป๋นกิโลเลยเจ้า ปลาจ้างย่ำเจ้า เจ้า ปลาจ้างย่ำ ปลาสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า ได้ปลาตะเพียนเจ้า ปลาตะเพียนตั๋วใหญ่เจ้า เอา เอา ปลาสร้อยเจ้า ปลาสร้อยมนตั๋วใหญ่เจ้า เจ้า ปลาสร้อยข้างลายหนึ่งตั๋วเจ้า เอ๊ะ กระโดดแล้วเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ปลาสร้อยข้างลายกับปลาสร้อยมนเจ้า ว้าย ว้าย ปลาตะเพียนเจ้า เกือบจะบ่ได้เจ้า กระโดดแฮงขนาด ปลาตะเพียนตั๋วใหญ่เจ้า นี่เจ้า ปลาตะเพียน ปลาสร้อยหนึ่งตั๋วเจ้า ปลาสร้อยข้างลายหนึ่งตั๋วเจ้า ไข่เต็มต๊องเลยเจ้า ปลาสร้อย เอา เอา โดดแล้วเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ปลาสร้อยมนกับปลาตะเพียนทรายเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายตั๋วใหญ่เจ้า กับป๋าหวั่น ไข่เต็มต๊องเลยเจ้า นี่เจ้า มีไข่เต็มต๊องเลยเจ้า โอ๊ย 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 กระโดดเลยเจ้า ป๋าสร้อยตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า สามตั๋วเจ้า ไข่เต็มต๊องเลยเจ้า ตั๋วนี้ ตั๋วใหญ่นี่ไข่เต็มต๊องเลยเจ้า เดี๋ยวเจ้าป้าจะหื้อผ่อเจ้า นี่เจ้า <laughs> อ้วนอุดปุดเลยเจ้า โอเคเจ้า ปอกั๋นเจ้า ป๋าก็เข้าอยู่ มันเหมือนไหนเข้าเจ้า แต่ตั๋วใหญ่ เจ้าป้าก็เอาขาจ๋ำหัก <laughs> วันนี้ก็ปอแค่นี้ก่อนเจ้า มาสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะเจ้า ตอนนี้ก็บ่ายแล้ว เดี๋ยวต้องไปทำกับข้าวครัวป๋าอย่างแหม โอเคเจ้า เดี๋ยวเราไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้ากั๋นเจ้าวันนี้ วันนี้ไปก็บ่จีเหมินเจ้า แต่ได้ป๋าตั๋วใหญ่ทั้งนั้นเลยเจ้า ป๋าไซส์ใหญ่งามขนาดเจ้า นี่เจ้า เจ้าป้าได้ป๋านิลตั๋วใหญ่ อุ๊ย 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 จะปักมือ เดี๋ยวจะเอาใส่แก๋งหน่อส้มเจ้า แล้วก็ป๋าตะเพียน แล้วก็ได้ป๋ากดตวยเจ้า ป๋าตั๋วใหญ่ๆ เลยเจ้า ได้ประมาณ 4 โลอะเจ้า เพราะว่ามันตั๋วใหญ่มาก โอเคเจ้า <laughs> วันนี้มาเถิงบ้านแล้ว ปิ๊กแล้วเจ้า ขาจ๋ำก็หัก เจ้าป้าก็เลยปิ๊กบ้านเลย แต่ป๋าได้ตั๋วใหญ่ๆ เจ้า เวลาเข้าอะ เข้าบ่ปอนัก แต่เข้าตั๋วใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยเจ้า ก็เลยได้นัก ได้ประมาณเกือบ 4 โลเจ้านี่เจ้า ป๋าไซส์ใหญ่ๆ ตั๋วงามๆ เดี๋ยวจะเอาแก๋งใส่หน่อส้มเจ้า หน่อส้มคุณแม่ของอลิสแบ่งมาหื้อเจ้าป้าเจ้า โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า อย่าลืมกดไลก์กดติดต๋ามหื้อเจ้าป้าด้วยนะเจ้า อย่าเพิ่งเบื่อเจ้าป้าเจ้า มันเหมือนจะได้ลงคลิป แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย